สวัสดีครับ สวัสดีครับ นายดังนะครับ วันนี้จะส่งลูกค้านะครับ ลูกค้าติดตามจากติ๊กต๊อกนะครับ ขอบคุณมากๆ ไปทาง จ.สุรินทร์ครับวันนี้ ขอบคุณลูกค้านะครับ ที่อุดหนุน รถแมคโคร 40 รุ่น 7 โอ้ มือฆ่า <laughs> เอาวะ เอาวะ เอาเอ็มร้อยจะเอาวะ เอาเลยครับ ยายนง เดี๋ยวให้ยายนงลงบัญชีไว้ ผมมันไม่ยากเลย <laughs> อะไร ผมให้บริษัท เจ้าของบริษัทแล้ว เหลือจะโอนให้กับไอ้ลูกเจ้าของบริษัท เอ๊ะ ตายเลย ไปทางครับ <coughs> อันนี้ครับ ซื้อขายข้างในนึกถึงเรานะครับ 093 457 654 093 457 6544 นะครับ